โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ Torchlight Infinite นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Motor Bomb เหมือนเดิมนะครับผมนะสายระเบิดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตของกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์ม T8 drop 100ได้แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องหลบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าฟาร์มง่ายนะครับผม ตอนนี้เราก็มีหมวกนะฮะมงกุฎมังกรแล้วนะครับ เข็มขัดก็เป็นหน้าหนาวของจุดเริ่มต้นนะครับ รองเท้าเป็นเทใจนะครับถุงมือผู้ช่วยนักเวท ของยังไม่นิ่งนะครับนะโดยเฉพาะพวกแหวนนะครับ นะมันไม่มีพวก damage ของ summoner อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีนะครับมันต่ำนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำของนะครับ แล้วก็ค้อนก็ยังถือว่ากากอยู่นะครับผมนะ มันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยยังเป็นสีฟ้า <laughs> สีม่วงอยู่เลยนะครับ เห็นไหม T4 อยู่เลย T4 T7 นะครับ ถือว่ากากอยู่แต่ก็สามารถทำให้เราฟาร์มในส่วนของ T8 drop 100ได้นะครับผมเลือดอยู่ที่ 4,300 นะครับต้านทานธาตุก็อย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่าจะดันในส่วนของ กัดกร่อนขึ้นมายังไงนะครับอาจจะต้องถอด พวกต้านทานปกติออกนะครับแล้วก็ใส่กัดกร่อนเข้าไปแล้วก็ไปแก้ในส่วนของ แผ่น หินนะครับเทพเจ้าคือพวกนี้ยังไม่ได้ปรับได้แก้ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ เพราะว่าการจะปรับแก้ให้มันเข้าที่เข้าทางเนี่ยอยากจะทำให้ของที่ใส่เนี่ยมันแน่นก่อนนะครับสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าแผ่นหินเทพเจ้าที่เราใช้ก็จะใช้เป็น critical นะครับของ critical rate นะครับแล้วก็ในส่วนของ max เลือดนะครับแล้วก็เป็นเลือดของ summoner นะครับ พวกนี้ นะคือไอเนี้ยถ้าไม่ดีจริงจะไม่ใส่เลยนะก็คือมันเป็น2ระดับอัญเชิญ summon นะครับ summoner ถ้าไม่ดีจริงจะไม่ใส่เลยเพราะอันนี้มันราคา 3,000 เลยนะทุกคนมันแพงแพงมากมันก็ดีพอสมควรนะที่เหลือเนี่ยมันยังไม่ได้เรื่องครับมันต้องหาอะไรดีๆมาหน่อยนะก็คือพวกนี้มันจะมีพวก ต้านทานธาตุอยู่นะครับเราอาจจะต้องเน้นต้านทานธาตุใส่ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ไปถอดต้านทานธาตุปกติของเราออกนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะมีกัดกร่อนที่75นะครับนั่นคือแผนการที่วางไว้ นะครับ ถามว่าตอนนี้พี่ครับ FE พี่เหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือ400นะครับจนมากนะครับ จนมากที่จะซื้อเนี่ยมีมาหานะครับอาวุธไว้เผื่อมีอาวุธที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ จะซื้อในส่วนของ skill นะ เป็นนี้ถูกต้องผนึกเปลี่ยนนะครับผม คืออันนี้มันจะทำให้เรา ไม่ใช้เลือดเยอะนะครับ ตอนนี้มันใช้เลือดเยอะไปหน่อยนะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้380ซื้อได้นะ380นะครับ เปเลยแล้วกันนะครับ นะ ปกติมันอยู่400ครับ380นะฮะ ลืมเอาออกมาอีกครับ เปเลยนะครับ คืออันเนี้ยได้ใช้2ตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคาริโน่นะครับ ที่เป็นสาย ไฟบอลนะฮะ ที่กระก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่ใช้ ตัวนี้ใช้จากอะไรนะครับ ตัวนี้ใช้จากอันนี้นะครับ คือเราทำให้เขาถึกขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าใส่ตอนนี้เนี่ยนะมันจะ ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เพราะมันเลเวล1นะครับ มันจะต้องไปเก็บเลเวลก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องการฟาร์มนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าการ์ดเรามันค่อนข้างแย่มากนะ การ์ดมันไม่ออกอย่างที่ใจต้องการนะครับผม แต่ว่าก็มี อะไรให้ พอลุ้นอยู่นะ ก็คือลุ้นจากเสานะ แต่ที่เหลือมันไม่ค่อยดีอ่ะ อันนี้ออกอยู่นะ เดี๋ยวเราลง ในส่วนของ นี้แล้วกันนะครับ เหนียวเยื่อแข็งไป ใช้เป็นเซต drop อยู่นะครับ จะไม่เอาเซตบอสมานะ เพราะเซตบอสเนี่ยมันถึกนะครับ เลือดมันจะพุ่งปูดๆเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเซต drop นะครับ มันเริ่มฟาร์มกันนะ เราจะหาแค่เสากับตัวนี่นะตัว mini boss เพราะเราต้องการลูกปัด ประธานกวีสวยนะ ประธานกวีส่วนมากจะเกี่ยวกับมินเนี่ยนนะทุกคน ขอแวะดูนู่นดูนี่นิดนึงนะครับ ถ้ามันไม่มีก็แล้วไป แต่ว่ามันยังไม่มีอะมั้งนะครับ ก่อนหน้านี้หา skill ไอ้ถูกต้องผนึกอ่ะมัน400ขึ้นเลยนะ นานๆจะโผล่มาให้เห็นนะ300กว่านิดๆนะ ถือว่าแพงอยู่นะครับ คนที่ drop ก็ถือว่าสบายไปนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ได้ drop ก็ตามสภาพครับ ไม่มีดวงอย่างเราก็ต้อง มีตังค์เยอะๆแล้วก็เปย์มานะครับ ส่วน โมโต้ที่ไอเนี่ยจริงๆไม่ต้องซื้อนะครับตัวที่เล่นเนี่ยจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ใช้ ปกติก็ได้นะแต่ถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะทำให้เราถึกขึ้นนะครับผม นะบอกไว้ก่อนนะโบเผื่อพี่มันแพงจังนะครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แล้วก็เจ๊งฮะ ไอ้นี่ก็เจ๊งไปแล้วทีนึง ไอ้เสานะเป็นเสาอาวุธซะงั้นนะมันไม่ได้เป็นเสา พวกเอพีเสาซินเดอร์นะ แต่มี มอนม่วงนะครับ มอนม่วงนี่ดีนะเพราะว่ามันมีโอกาส drop พวกดูมอะไรพวกนี้นะ แต่ก็อยู่ที่ดวงนะทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ว่ามันก็มีโอกาสไงนะครับก็ดีกว่ามันไม่มีปะ ถ้าเป็นซีซั่นแรกมันหาง่ายแต่ซีซั่นนี้เนี่ยมัน นะก็ drop นะแต่มันไม่ได้ drop เยอะเวอร์วัง ก็หวังว่าเราจะเอาดวงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งใช้ตัง หมดตัวไปแล้ว ไม่ drop เลยมีแต่แก่นแท้เนเธอร์รีมนะครับผม ไม่โคตรเกลือดูว่านี้จะเกลือด้วยไหม ไม่เกลือสิแปลกใช่ไหม <laughs> เฉียดนิดเดียว จัดมาเพื่อน อร่อยเลยฮะ เค็มปี ลุยกันต่อครับผมก็ ดูว่าจะยังไงนะนี่ใกล้จะตีบอสแล้วนะครับ มาทีเนี้ยนะครับ ทีเนี้ยแหละ ของจริงนะดูว่าได้เจอได้ใช้หรือเปล่านะครับดูว่าจะออกไหม ก็หวังว่ามันจะออกเสานะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ เสาพวกนี้นะ เสาที่มันไม่ใช่เสาอาวุธจะดีมาก โอเคลุยฮะ มีอยู่2โอกาสนะก็คือออกแล้วก็ไม่ออกมีแค่นั้น มันม่วงไม่โผล่เลยนะ ไม่มันไม่โผล่ก็ช่วยเอาอย่างอื่นมาทดแทนได้ไหม โอ้โห ได้เม็ดหนึ่งฮัลโหล อ๋อไม่ออกจริงดิ <laughs> ไม่ออกจริงทุกคนอ๋อเกลือนะครับเจ๊ง จริงกระบุ้งเลยสองรอบได้เม็ดเดียวเหรอโอ้โหน่าเกลียด อันนี้อะไรอ่ะ กัดก่อนนะถ้าเป็น physical นี่ดีมากเพราะเราใช้เนี่ย ตัวรีฮานใช้นะรีฮานใช้ไอ้แผ่นหินเทพเจ้าสีส้มตะเกียนะครับกัดก่อนนี่4แผ่นเลยนะแผ่นละ400นะครับเท่าไหร่ฮะ4 1 4 4 2 8 4 3 16โอ้โห 1,600 ยางเจ็บปวดนะ1,600เนี่ย ลงนี่ด้วยเนี่ย บอลพวกนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเซตบอลก็ได้นะเซตดับก็ลุยได้นะ ไวจัด โอเคได้สัญญา T5 มาเม็ดหนึ่งก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไอ้นี่ให้นะเรื่องการ drop ของนะครับ เอ้ยไม่ใช่เรื่องการ drop เรื่องการ craft ของนะเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะ มีคนกลับมาเล่นเยอะนะเห็นในข้อความแชทโลกเนี่ยก็ถามกันเยอะพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวเราทำให้นะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาปรับตัวนะแต่ละซีซั่นเนี่ยจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปนะผม มีดวงไหมถ้างั้น เสาไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้จะไม่ได้อะไรเหรอพอใช้ตังค์ตั้งแต่เช้านี่มันไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม ตามหาต้นเสาไปนะทุกคน บิวนี้นี่บอกเลยว่าหลายๆคนตาลายนะ ชอบที่ความถึกนะถึกจริงๆนะ แต่ก็แอบ มันก็คงไม่บางอะมั้งบอสมันตีหนักนะบอกเลยว่า บอสมันตีค่อนข้างหนักนะ แต่ว่านี่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่านี่ของยังไม่ดีเลยอะ มันยังแบบ เวอร์วังนะบันนี้เอ้ยเสาอะไรโอ้โหเสาอาวุธเจ๊งแงะ <laughs> อย่าอาวุธอีกแล้วทุกคน อย่างเจ๊งเจ๊งกระบงฮะ อะไร ให้ตาย โอ้วันนี้เกลือจัดเลยฮะ ไม่นะเพื่อนเหลือรอบสุดท้ายไม่มาจริงเหรอ มันเป็นเสาอาวุธสมดนะ การลงทุนมีความเสี่ยงฮะ โปรดใช้จักรยานในการรับชม แมปหนึ่งนี่อาจจะตก 4-5F เลยนะครับเรากด เข็มทิศใส่อะ พวกทรายวิญญาณก็ใช้นะทุกคนนะ บอกไว้เลยว่าถ้าเจอก็เก็บนะใครที่ขยันขยันก็เก็บไว้เพราะว่ามันใช้ในการสุ่มของนะครับสุ่ม status อ่ะใช้เยอะนะครับซีซั่นนี้ใช้เยอะจริงๆ กว่าจะได้ที่ชอบแบบซีซั่นแรกมากกว่านะจากใจ ไม่รู้ว่าใครยังไงเนี่ย แต่เหมือนซีซั่นแรกจะ craft ง่ายกว่าหรือเปล่าอาจจะใช้ของเยอะอะไรเงี้ยนะแต่ก็เหมือนจะ ของมันอาจจะ ง่ายกว่าหรือเปล่า ซีซั่นนี้สังเกตนะก็จะเห็นคนที่เสาอะไรเอ้า เสานี่เทพจักรกล โอเค มาแล้วมาลุ้นกันฮะ <laughs> ลุ้นในลุ้นฮะ คือซีซั่นนี้ถ้าสังเกตนะครับอาวุธของหลายๆคนเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีส้มกันทั้งหมดนะครับหลายๆคนก็ยังมีT7 T4 อะไรเงี้ยเสริมอยู่แต่ทำไมเสาแรกที่ผ่านมันเกลืออย่างงี้วะเนี่ย นี่มันเสาเกลือนี่นะ โอ้โห ไม่เปลี่ยนให้เลยเหรอเพื่อน <laughs> ไม่เปลี่ยนเป็น FE ให้เลยเหรอ เป็นทรายวิญญาณอย่างเดียวเลย บิวนี้สบายจัดนะทุกคน โอ้ยเอ็งเงา มรณะอะไรพวกนี้เนี่ยเอามาทำไมมันได้สวยได้หล่อที่แต่ว่าอยากได้ FE โอ้ ได้มา2เม็ด ให้ตายน้ำตาแทบร่วง ตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่เปลี่ยนให้นะทุกคนโอ้โห นี่มันคือวันอะไรของเรา ความเค็มนี่คืออะไรฮะ5รอบได้4เม็ดเองเหรอโอ้ยให้ตาย ได้กี่เม็ดเองอ่ะ ก็ดูว่าจะ ได้ไอ้นี่ไหม การ์ด ตัง เรียบร้อย <laughs> ก็เข็ม จัดไป10เม็ดอ๋อ5รอบได้10เม็ดก็โอเคตก2เม็ดต่อรอบ ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ครับขาดทุนแค่10เม็ดเฉย <laughs> อย่างเจ็บปวดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมในส่วนของ Torchlight Infinite